ยินดีต้อนรับเด็กๆหนูกลางนะคะ มาละมาทางด้านนี้เลยลูกมา
คุณรัฐกิจข้าวผัดคุณวราพรขนมเทียนนะครับเจ๊ติ๋วไอติมและหน้าลงช่างเบลเบรกซิ่งนะครับ ทีนี้ก็สิ่งที่มาแล้วก็มาแล้วครับอันนี้อะไร นะครับ ขนมจากเจ้าภาพจากขนมขบเคี้ยวนะครับเดี๋ยวเราเจ้าภาพก็มาเปิดนะครับ เราเจ้าภาพก็มาเปิดอันนี้ก็มาแล้ว กลุ่มการข้าวข้าวกะเพรามาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวก็ตามมาเรื่อยๆในเวลานี้
อ่ะพี่ป หกอยู่ไหนคะยกมือ มาจ้ะเป็นแถวเป็นแนวให้น้องหน่อยลูกป ห้าอยู่ไหนคะ ยกมือ อ่ะทั้งหมดยืน อ่า อ่าสะอาดอีกรอบสะอาด สะอาด สะอาด สว่าง สว่างปสาม พอไหมลูก ไม่พอไปแถวน้องปสองได้เลยนะ อ่ะยืนให้ตรง ทั้งหมดนั่งลง อ่ะน้องอนุบาลนั่งเลยลูก นั่งดีๆลูก นั่งลงไปเลย หันหน้ามาหาคุณครู สงบ
หัวไหล่เอวแทะเอวไหล่ปับปับปับกิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จ กิจกรรมเป็นเหตุสนุกสนาน
ด้วยร้องด้วยร้องตามคุณแอนด้วย
กิจกรรมนำใจให้เบิกบาน กิจกรรมสร้างงานและสามัคคี กิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จ กิจกรรมเป็นเหตุสนุกสนาน กิจกรรมนำใจให้เบิกบาน กิจกรรมสร้างงานและสามัคคีอ่าขอบคุณครูอ่าขอบกิจกรรมนำใจให้เบิกบาน กิจกรรมสร้างงานและสามัคคี กิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จ
เร็วขึ้นเร็วขึ้น
กิจกรรมเป็นเหตุสนุกสนาน กิจกรรมนำใจให้เบิกบาน กิจกรรมสร้างงานและสามัคคีอ่าโอเคพร้อมกันเนาะ
อ่ะผู้ใหญ่ใจดีเดินมาแล้วครับ โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมขอให้เดี๋ยวไปไปเอาน้ำดื่ม
คุณครู คุณครูอย่างเดียวเหรอคะคุณครูอย่างเดียวเหรอ
ผู้ปกครอง
ผู้ปกครองผู้ใหญ่ใจดีด้วยลูก
ครับ ขออีกครั้งขออีกครั้งครับขออีกครั้ง สวัสด
อีกครั้ง
ี ผู้ใหญ่ใจดีครับ
อ่าเด็กๆทำความเคารพอีกครั้งหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีนะอ่ะพร้อมกันหนึ่งสองสาม
อ่าอยู่ข้างๆเนี่ยครับเนี่ย ร้านเลยครับ อะไรครับอะไรครับ อ๋อ เดี๋ยวแบ่งกันครับเดี๋ยวกันเดี๋ยวขยับให้เดี๋ยวขยับให้ ของทีมงาน ตลกนะครับของทีมงานครับครับสี่คนครับ
อ้าวนี่โหโทษตั้งใจมานี่นี่นี่ของดีหลวงปู่รับไว้เลยสุขภาพแข็งแรง
อ๋อ อ่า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 ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำผึ้งน้ำพริกเตรียมมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้กินวัด เอาเอาน้อยนาไว้ฉันเนี่ยโชคดีโชคดี
ครับครับครับ ครับครับผม
มาคุยกับพี่อยู่สักตั้งแต่เช้าแล้วให้กำลังใจเพื่อนนะ ครับครับสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงโมทนาเป็นอย่างยิ่งเลย ไปเรียกหลวงพี่ได้ไงเรียกให้ท่านหน่อยไปเดชพระคุณหลวงพี่โอ้นี่
เออเออ
ไปเดชพระคุณหลวงพี่นั้นยกยกนั่งเลย โอ้นี่เดี๋ยว เดี๋ยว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 ไปอบรมใน
อ่าส่งก่อน
ไม่พอมามา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมนี้ธรรมดาเคยเคยไปเคยเคยไปแล้วใช่ไหม
เออ มาแล้วปิดยอดต้นนี้นะครับ
เดี๋ยวจะเอาเอาของมา
ประเดิมกันก่อนก็มาถึงวัดแล้วนะครับสายบุญทั้งหลายนะครับมาประเดิม
รถอยู่ไหนรถอยู่ไหน ให้ท่านก่อน
แล้วก็อนุโมทนา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถังมาให้อาตมาก็นี่ก็วัดเพื่อนเหมือนกัน
นะครับ กับท่านผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญมาสนับสนุน
โอ้โหวันนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
แปลมาเลยได้ไหมไม่เสียนะวันนี้นะ
ขนมเค้ก
เดี๋ยวไม่รู้ได้หนาจะบอกเราเอามาแน่นาเป็นอย่างนี้
หน้าอะไรนะ หน้านิ่มหน้าเนี้ย
มาไม่นานเดี๋ยวให้ท่านก่อนไปน้ำพึ่งน้ำพริก
มันมีอันไหนหน้าทองมันจะได้กินหน่อย
มาได้ได้
สบายดีนะคะ
สบายดีสบายดีเพื่อนเพื่อน วัดนี้ก็วัดเพื่อนเคยเรียนเคยเรียนอยู่ด้วยกันถามโน้น
อันนี้ขนมคุกกี้เหมือนกัน
ฮะ
เด็กรับได้เลยเนาะ
มันเป็นอะไรที่ไม่รู้นะบอกไม่ได้ เดี๋ยวจะบอกอย่างนี้สิไอมาจะลอยเดี๋ยวนี้
สบายเลยหนู
จริงๆนะ
นะครับขนมก็มีนะครับขนมเค้กก็มีนะครับ
สวัสดีครับมาจากไหนเอ่ยเนี่ย
มาจากบางซ่อนครับ
เหรอครับโอ้
นครบางซ่อนครับ
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับครับเดี๋ยวไปออก YouTube ปะเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับครับทุกคนครับ
ต้องไม่ต้องไม่ต้องอ่ะเขาแจกแจกเก่งไม่เอาครับไม่ไม่เอาไม่เอา
ค่อยๆเดินนะครับขนมมีนะครับผมจะชิมขนมจีบ
อ่าอ่าอ่า
ยังนึ่งอยู่ขนมจีบยังนึ่งอยู่ต้องรอหน่อย
ยังเรื่องอยู่
โอ้โหขนมนี่น่าทานอยู่เลยครับถ้วยเท่าไหร่ครับพี่
มาจากไหนครับจากไหนครับจากไหนมา
ยังไม่ได้ทานเลยครับ
ตลาดพลูครับผม
อ๋อน้ำแข็งตายแล้ว
อนุโมทนาบุญด้วยครับผม
อ่ะถ้าภาษาเยวีเขาเรียกว่าไอ้บาตูน้ำแข็งอยู่ไหน มายังน้ำแข็ง
เด็กกำลังมานะเด็กกำลังมา
ครับผม โอ้ครับ มาจากตลาดพลูนะ มาจากไหนครับตลาดพลูเหรอ
ครับผม
ครับอนุโมทนาบุญด้วย
อ่าเจ้าภาพเสื้อผ้านี่ยังไงครับอยู่ไหนครับยกมือให้ผมหน่อย
ครับผม
พี่ไพนำคุณเลยครับพี่ไพ พี่ไพ มาเสื้อผ้ายังไงครับ
ขนมเทียนมาจากไหนเนี่ย
มาจากตลาดภูจ้ะ
ตลาดพลูเหมือนกันนะครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ สาธุสาธุ
มาละมาละ
มาจากไหนครับมาจากไหน
อ่ายายา
อ๋อ
เลือกครับโอ้อนุโมทนาบุญด้วย
ยา มาแล้วต้องบอกชื่อมีเสียงเรียงนามให้ผมด้วยเนี่ยผมไม่รู้นะผมจะเรียกว่านางสาวไทยเลยนะ
เอาเสื้อผ้าเด็กๆนะครับเอามาแจกเด็ก ครับครับ
มาแล้วมาแล้วอ่ะมามอบให้ครูเลยครับ
โอ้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 หน้าออกออกสื่อออกสื่อครับผม
มีมากี่ชุดครับเนี่ย
สาธุโชคดีมีสุขทุกคนร่ำรวยร่ำรวย
ครับครับ
ด้านล่างค่ะ
ครับครับ อาผู้ปกครองมารับของต่อแล้วครับหนักครับหนักครับ
ด้านล่างด้านล่างสะอาด สะอาด สะอาด เสียงมาจากไหนสะอาด สะอาด แปลว่าเสียงไม่ได้อยู่ที่เราเสียงอยู่ที่คนอื่น น้องอนุบาล แม่แอนฟิล
อ่ะเตรียมตัวครับนมัสการกราบครับ กราบ ทุกทุกทุกเจ้าครับทุกเจ้ากันเลยครับ อ่ะรับของครับ
มันหนักนะคะผู้ปกครองต้องถ้าน้องรับแล้วรบกวนรอรับด้วยนะคะผู้ปกครอง
เทให้น้องลงเลย อ่า
ยืนยืนเดี๋ยวค่อยแป๊บหนึ่งปสองอยู่ไหนคะมาเร็ว
ต่อไปก็ นิมนต์แม่ชีครับนิมนต์แม่ชีครับกราบนมัสการ เชิญครับนิมนต์ครับ
เด็กน้อยกราบลงไปอนุบาลกราบ
รับของ ครับของ
โอเคหยิบของเลยจ้า
สิบ
กาบก็ยางติดภู โอ้โห
ผู้ปกครองมาช่วยรับหลานนะครับ
ผู้ปกครองอย่าลืมมารับลูกนะคะมันหนัก
เสร็จเสร็จเสร็จ
เดินผ่านผู้ใหญ่ก้มหลังนิดนึ
อีกชุดหนึ่งเสร็จแล้วก็กราบเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ใจดีเชิญนะครับสิบสามท่านสิบสองท่าน
ง
นะครับเสร็จชุดนี้แล้ว ยังไม่ยัง พร้อมยังครับพร้อมอ่ะกราบครับผม
กราบ
กราบขอบคุณแม่ชีเยอะไปแล้ว อ่ะเชิญเด็กครับสิบสองท่าน
อ่ะเดินเดินเดิน
อ่ะ กราบครับผมกราบแล้วก็รับของครับ
ป สี่ยืด
อ่ะรับของรับของเลยรับของเลย
ไม่เอาอ่ะนั่งลงปสี่ สะอาด สะอาด
ลงเลยลงเลย
สว่าง
ข้างหลังส่งของให้พี่เขาด้วย